เจ็ด เรื่องจริง หยาดทิพย์ราชปาล นางเอกสาวมากความสามารถที่คุณอาจไม่เคยรู้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถของวงการบันเทิง สำหรับหยาดทิพย์ราชปาลที่เข้าวงการมาตั้งแต่อายุหกขวบ เป็นนักแสดงเด็กที่โดดเด่นมากด้วยใบหน้าที่คม ตาโต เรียกได้ว่าออร่าความสวยฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว จนหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหนูน้อยคนนี้คือนางเอกประดับวงการแน่นอน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ เรื่องที่หนึ่ง หยาดทิพย์ราชปาล หรือที่รู้จักกันในชื่อหยาด มีชื่อเล่นว่าซันนี่ โดยคุณแม่ตั้งให้ตามชื่อรุ่นของรถนิสสันซันนี่นั่นเอง แต่เพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเรียกเธอว่าหยาดมาโดยตลอด เกิดวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนเล็กในจำนวนพี่น้องสองคน เรื่องที่สอง หยาดทิพย์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และเธอเคยศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิต ต่อมาได้ย้ายไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาคอินเตอร์ คณะบริหารธุรกิจ เอกภาษาอังกฤษ เรื่องที่สาม ดีกรีนักกีฬาเทควันโด เห็นหน้าตาสวยๆแบบนี้ หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่า สมัยเรียนเธอมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาเทควันโด ระดับมัธยมศึกษาของโรงเรียน และปัจจุบันยังได้นำทักษะจากกีฬาเทควันโดมาปรับใช้ในการแสดงฉากบู๊ในละครด้วย เรื่องที่สี่ หยาดทิพย์เริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเพียงหกขวบเท่านั้น โดยประเดิมแสดงละครเรื่องแรก คือเรื่องภาพอาถรรพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ออกอากาศทางช่องเจ็ด เรื่องที่ห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หยาดทิพย์แจ้งเกิดในฐานะนางเอกเรื่องแรก ในละครเรื่อง ไอ้ม้าเหล็ก ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอต เคนธีรเดช ออกอากาศทางช่องสาม ตามด้วยเรื่องรักสุดฟ้า ล่าสุดโลก และอีกหลายเรื่องตามมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เรื่องที่หก นอกจากงานการแสดงแล้ว หยาดทิพย์ยังเคยเป็นพิธีกรรายการสีสันบันเทิง เคยเขียนหนังสือหนูไม่ใช่คลาสโนวี่ และเคยออกอัลบั้มชุด เดอะอัลบั้ม อยากบอกต้องออกเทป ร่วมกับนักแสดงและพิธีกรคนอื่นในวงการด้วย เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่ทั้งสวยเก่งและมากความสามารถอีกคนของวงการเลยทีเดียว เรื่องที่เจ็ด เส้นทางรัก หยาดทิพย์และเมฆรามา เมฆรามากับหยาดทิพย์รู้จักกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการแนะนำของเพื่อนจึงคบกันในเวลาต่อมา ทั้งสองตัดสินใจใช้ชีวิตคู่แต่งงานกันในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งคู่ต้องยกเลิกงานกระทันหัน ปัจจุบันมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อน้องเมย่าที่กำลังน่ารักน่าชัง